ชิมก่อนค่ะ ตีผลาค่ะหมักสมหม้อมะขามป้อมมะแหนจ้า
เป็นเบาหวาน เออกินอันนี้แหละ
กินได้ค่ะ ล้างก่อนนะคะ ก่อนต้ม ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำอ้อยกับใบเตยต้มให้ออกพอประมาณ
โอ้ได้บุญหลายนะสวัสดีครับสวัสดีครับ กินหลายๆสมมติตัดแอลกอฮอล์
รับประทานเช้าเย็น
บ่อนมื้อนี้มื้อนี้ยังงดอยู่ครับ มื้อแรงบ่ได้จังว่ากัน
มันนี่ตอนนี้ตอนนี้ยังงด
ตอนนี้ ครับผมลงเหมือนกัน
ใส่ใบเตยหาเอาเองเด้อ
ใบเตยหาเองเด้อใบเตยก็น้ำอ้อยเด้อ
ไปน้ำกันเด้อครับมื้อแรงโอ้ กินหลายได้บ่ครับนี่
ปรับธาตุอ่าปรับธาตุ
เออกินหลายก็ได้แห้งได้แห้งหลาย
ปรับธาตุค่ะ กินเยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ
มื้อแรงไปเบิ่งเป็นเวทีมื้อแรงนั่น
เป็นยาปรับธาตุ
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนตำบลร้องเพลง
สมอไทย สมอพิเภกมะขามป้อม
ไปเลยครับ
จะซิมไปล่ะ
นะ
ซิมแน่
ชิมก่อนค่ะชิมก่อน
ซ้อมคักแล้วซ้อมข้อคักแล้ว อืม
ชิมก่อนค่ะ
ว่าแต่มันกับว่าตัวอันอันหยังวะน้ำโอเลี้ยงมันน้ำน้ำน้ำอย่างว่าน้ำชาเย็นครับแต่ว่ามันมีประโยชน์เออต้องบอกว่ามีประโยชน์
มันมีประโยชน์กับร่างกาย
แต่ว่าแต่มันกับว่าซื้อบ่ซื้อนมเย็นบ่ซื้อเป็นหยัง
โรงทานสมุนไพร
แล้วแม่เด้อ
ยายอั่ว
แต่เปรียบเทียบกับซุมนั้นนะ
ที่วัดป่าไม้งาม น้ำตรีผลาว่าซั่น
แต่ว่ามันมีประโยชน์
มาเด้อยาเด้อผู้ใดสิเอายามาเด้อบาทนี่
ของผมมันถุงนึง
เอาถุงหนึ่งใช่ไหมคะ ล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้ม
ต้มออกมาแล้วมันเป็นสีนี่เลยเห็นบ่
น้ำอ้อยค่ะเขาใส่น้ำอ้อยค่ะ
ใส่น้ำอ้อย
ใส่น้ำอ้อยผงค่ะ ขอสักชุดสักหม้อสักค่ะค่ะค่ะ
เอเมียสองคนบ่
น้อยๆก่อน
ไปไปโลดมานะจัง
บ่บ่ดีแมันบ่อืมบ่อืดท้องอุ้ยคือดีทยาหยังบ่ที่นี่ยา
ได้กินน้ำก่อน
ล้างก่อนเด้อล้างแล้วก็ต้มเด้ออืมแยกมาเด้อจ้าเบิดจ้ากันแล้วนะจ้า หม้อมะขามป้อมมะแหนเด้อจ้า
ซิมแล้วบ่จะซิมแล้วบ่ ให้แม่ทอนซิมก่อน
เอาล้างสะอาดแล้วก็ต้มใส่ใบเตยใส่น้ำอ้อย
อย่าอย่า
มักตุ่มหม้อบักขามป้อมพ่อใหญ่แล้วก็มาแหนจ้าโรคดีโรคตา
อย่า
กินแล้วตาดีตับดีบีดี
มามาผมถือกินนะ
จ้านอนหลับสบายจ้า
เอื้อนเอื้อนนั่งดีอยู่มีเนาะอ่า
ปรับธาตุต้มเองค่ะ ที่หม้อก็มีค่ะ อันนี้แจกให้ไปต้มค่ะพ่อ
เอื้อนเนี่ยเอื้อนเนี่ยเอื้อนนั่งนั่งก็ไม่มีนะ
อืมอ่าล้างให้สะอาดนะพ่อแล้วก็ใส่ใบเตย
เอาไปยังครับ เบียร์อะไรเด้
ต้มใส่น้ำอ้อยเด้อมันถึงอร่อยมันถึงแซ่บ
ไปบ่หาหมอมาเลย
ใส่น้ำอ้อย
หมอลำเลย
เอากี่หม้อคะ
แล้วนี่เหมือนระบอก
เบิ่งเอ
เอาสดดีสดได้อร่อยได้นี่
เบิ่งเบิ่งมาของธุระแต่แต่บางคนเนี่ยธุระหลายโอ
อันนี้คุณยายตองเป็นคนเก็บที่วัด้ถ้ำนะคะ
ยหลายหลายธุระ
อืม
เรียนเรียน การกินปลาครับแต่ว่าผมนั่นผมไปรับปากเขาไว้ว่าผมจะหาหมอลำมา
สองชุดบ่พ่อ ไม่พ่อจะเบิดเด้อ
ผมมีทีม ตำบลละหนึ่งหนึ่งทีม
ต้มจนจืดจ้า
มี
จืดที่เขาต้มยาทั่วๆไปนี่ละ
ชายหนึ่งมีหญิงหนึ่ง เธอว่า
ใบเตยแล้วจะใบเตเตย
ผมว่าจะเอาหมอ
ย่านมันมาเป็นยาไหม
เด้อปรับธาตุปรับธาตุ
อืม
ขอหลายๆหน่อยเด้อ
น้ำเอง
บุญก็ให้เต็มขึ้นโยก
อืม
รับเองเลย
น้ำโจกแก้วคุณเด้อ
ได้ จ้าแก้จุกเสียดก็ได้ อันหัวเตยจ้าพ่อ
บ่ได้รับเองเลยเดี๋ยวเองจะกินหลายหลายหลายอะไรรับเองเลยเรา เอาเอาข้อสอบเลยสอบข้อข้อเลย
ได้จุกเสียดแน่นท้องได้ ปรับธาตุค่ะได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวเอไม่ยังเดี๋ยวพวกไอ้
อืม
อ้าวอย่าอย่าลืม
ฆาตกรรมการมา
อันต้มคือยาทั่วๆไปนั่นล่ะใส่น้ำให้ท่วมๆหลายๆแล้วก็
กรรมการ
อันนี้โรงทาน
ใส่น้ำอ้อย
เขาฟังอยู่
ใส่ใบเตยเด้อ
น้ำสมุนไพรน้ำตรีผลาเอ่อมื้อนี้ก็มาหลายโรงทาน
บักแฮนบักขุนทองบักทองหม้อหนึ่งจ้า อย่าลืมใบเตยล้างให้
เอาอันนี้ก็โรงทานโรงทานแม่หยังบัดโรง
ของแม่สุดา
เอออันนี้โรงทานแม่สุดาญาติธรรมวัดธรรมใหญ่อ่าก็มาตั้งโรงทาน เอออ่าโมทนา สาธุโอ้ทางปุ่นโรงทานหยังน้อหยังอะเบิ่งกันนะ